กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาสรุปเรื่องราวของพระผู้ใหญ่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์กันเพื่อนบวชมาก็มากพรรษาก็มีกันเพื่อนบวชมาตั้ง 30 กว่าปี แต่สุดท้ายท้ายสุดไปหลงไหลใคร่ดีกับจิ๋มอีกแล้วกันเพื่อน เสียผู้เสียคนเพราะจิ๋มกันเพื่อน บวชมา 30 ปีเอาดีไม่ได้กันเพื่อน ไปหลงรักสีกากันเพื่อนไปโชว์ลิ้นไปสแควตแผ่นแล้วก็มีอะไรกับสีกาในกุฏิไปไปมามากลายเป็นเรื่องแบล็กเมย์กลายเป็นเรื่องหักหลังกันสีกาอกหักเพราะพระมีคนใหม่ สุดท้ายท้ายสุดก็ออกมาแฉกันครับเพื่อน เรื่องราวความอีลุงตุงนางของหลวงพ่อกับสีกาเรื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆ ตามสไตล์ฮัลโหลเทสมาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะเรามาทำความรู้จักกับหลวงพ่อที่เป็นข่าวเป็นข่าวกันสักนิดหนึ่งกันเพื่อน ท่านเองนะมีชื่อว่าหลวงพ่อวิชาญหรือบางคนจะเรียกว่ามหาวิชาญกันเพื่อน ตรงนี้เองนะเป็นชื่อเสียงเรียงนามของท่านในวงการสงฆ์กันเพื่อน บวชมาแล้ว 33 พรรษากันเพื่อน ถือว่าเป็นพระผู้ใหญ่เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอดชาวบ้านเขาว่ากันอย่างนั้นกันเพื่อน ปัจจุบันนี้ท่านอายุ 55 ปีกันเพื่อน ท่านเองนับดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งที่บ้านขามพัฒนากันเพื่อน อยู่ในตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์กันเพื่อน นี่คือสถานที่ที่ท่านพักอาศัยอยู่จำวัดอยู่กันเพื่อน หลวงพ่อวิชานะครับเป็นพระผู้ใหญ่ที่คนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ให้การนับถือกันเพื่อน รวมถึงมีลูกศิษย์ลูกหามากหน้าหลายตาจากต่างพื้นที่เข้าไปปฏิบัติธรรมที่นี่กันเพื่อน ถือว่ามีลูกศิษย์ลูกหาทยอยเข้าไปปฏิบัติธรรมอยู่เรื่อยๆ เนื่องจากว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ค่อนข้างเจ้าระเบียบเคร่งครัดเรื่องศาสนากันเพื่อน ตรงนี้เองใครเข้าไปก็จะหลงรักและศรัทธาในตัวหลวงพ่อวิชาญกันเพื่อน รวมถึงน้องน้ำของผมอีกแล้วกันเพื่อน ขออนุญาตใช้ชื่อน้องน้ำเจ้าเก่าเจ้าประจำของช่องกันเพื่อน น้องน้ำเองนะเป็นคนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นี่แหละกันเพื่อนอายุ 24 ปี เป็นหญิงสาวหน้าตาดีกันเพื่อน ก่อนหน้านั้นนะครับประมาณ 5 เดือนกันเพื่อนน้องน้ำเองได้เข้าไปปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้กันเพื่อน น้องน้ำเองนะครับก็ไปปฏิบัติธรรมเหมือนคนอื่นๆ โดยมีหลวงพ่อวิชาญคอยสอนธรรมะให้กันเพื่อน หลวงพ่อวิชาญก็จะคอยเทศสั่งสอนกันเพื่อนในขณะที่น้องน้ำกำลังนั่งเจริญภาวนาตรงนี้เอง หลวงพ่อวิชาญจ้องมองไปที่น้องน้ำแล้วถูกโฉลกกันเพื่อน หลวงพ่อบอกว่าอีหนูคนนี้มันน่ารักดีกันเพื่อน หลวงพ่อก็เลยไปตีสนิทกันเพื่อนทำทีไปสอนธรรมะทำทีไปพูดคุย แล้วก็ขอแลกไลน์กับน้องน้ำของผมกันเพื่อน น้องน้ำย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นหญิงสาวหน้าตาดีโคตรๆกันเพื่อนขาวอวบหน้าตาสมส่วนกันเพื่อนเรียกได้ว่าใครเห็นก็หลงรักรวมถึงหลวงพ่อวิชาญกันเพื่อนเมื่อหลวงพ่อได้ไลน์มาการพูดคุยตอนแรกกับน้องน้ำเป็นการพูดคุยธรรมะกันกันเพื่อนสอนเจริญจิตภาวนาสอนเส้นทางธรรมลักษณะแบบนี้น้องน้ำก็รับฟังกันเพื่อนพูดคุยกันไปมาปรากฏว่าหลวงพ่อวิชาญสารภาพรักกันเพื่อนหลวงพ่อวิชาญก็เลยบอกกับน้องน้ำว่าเวลาคุยกับน้องน้ำแล้วใจมันฟูกันเพื่อนใจมันรู้สึกอิ่มใจมันรู้สึกตื่นเต้นเวลาคุยกับน้องน้ำมันรู้สึกพิเศษมากกว่าลูกศิษย์กับอาจารย์กันเพื่อนตรงนี้เองน้องน้ำก็ชักเขินกันเพื่อนคุยกับพระอาจารย์อยู่เดือน2เดือนก็ตกหลุมรักพระอาจารย์เช่นเดียวกันหลังจากนั้นสองคนนี้ก็นัดกันมาที่วัดกันเพื่อนบางครั้งบางคราวก็ทำทีมาปฏิบัติธรรมกันเพื่อนพอรับตาคนก็มีการหยอกกันก็มีการจับแขนกันลักษณะเป็นอย่างนั้นก่อนกันเพื่อนน้องน้ำเองก็นุ่งขาวห่มขาวส่วนหลวงพ่อวิชาญก็นุ่งเหลืองกันเพื่อนเหลืองกับขาวผสมกันเพื่อนๆคิดว่าจะเป็นสีอะไรรับรองว่าเป็นสีกันแน่นอนเนี่ยไม่ใช่นะครับเหลืองกับขาวก็สัมผัสกันไปมากันเพื่อนมีการเคล้าคลึงบริเวณอกบ้างมีการจับตูดจับจิ๋มบ้างเวลารับตาคนลักษณะแบบนี้เป็นการเทสงานกันเพื่อนหลวงพ่อวิชาญอย่างเชิงดูก่อนว่าน้องน้ำจะเอาแบบไหนตรงนี้เองน้องน้ำก็ไม่ปฏิเสธกันเพื่อนต่างคนต่างตกหลุมรักกันกันเพื่อนโดยหลวงพ่อวิชาญมีค่าขนมให้เล็กๆน้อยๆเวลาน้องน้ำมาปฏิบัติธรรมก็จะได้เงินกลับไปครั้งละ 2-3 พันบาทลักษณะแบบนี้น้องน้ำก็เลยมาบ่อยๆกันเพื่อนพอมาบ่อยๆมันก็เข้าทางหลวงพ่อวิชาญรู้แล้วว่าเด็กมันเคยมือเด็กมันต้องการตรงนี้เองหลวงพ่อวิชาญแกชำนาญอยู่แล้วกันเพื่อนแกก็เลยจัดน้องน้ำซะเลยกันเพื่อนค่ำคืนอันเปี่ยวเหงาท่ามกลางผู้คนที่ปฏิบัติธรรมน้องน้ำกับหลวงพ่อวิชาญมีอะไรกันบนกุฏิกันเพื่อนตรงนี้เองหลวงพ่อวิชาญก็ฝากทีเด็ดไว้กันเพื่อนท่านเองเป็นพระที่ฟันหลอฟันว่องกันเพื่อนหรือบางคนอาจจะเรียกว่ารุ่นล็อกหัวนมกันเพื่อนตรงนี้ใครโดนเข้าไปถึงกับสยิวกันเพื่อนนอกจากนี้นะครับหลวงพ่อวิชาญแกยังมีวิชาลิ้นซิ่งกันเพื่อนเรียกได้ว่าแลบลิ้นออกมาสาวๆถึงกับเยี่ยวเหนียวกันเลยทีเดียวกันเพื่อนแลบลิ้นเลียแผลบๆตรงนี้เองถือว่าเป็นทีเด็ดของหลวงพ่อวิชาญท่านก็เลยฝากลีลานี้ไว้กับน้องน้ำกันเพื่อนน้องน้ำก็เลยติดใจหลวงพ่อวิชาญแบบงอมแงมกันเพื่อนเคยผ่านผู้ชายมามากหน้าหลายตาไม่เคยเจอใครลิ้นซิ่งขนาดนี้กันเพื่อนหลวงพ่อวิชาญลากลิ้นนับตั้งแต่ปลายเท้าถึงปลายผมกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นทีเด็ดของหลวงพ่อวิชาญฝากไว้กับน้องน้ำกันเพื่อนน้องน้ำเองหนีไปไหนไม่ได้ ก็ไปมาหาสู่กับหลวงพ่อวิชาญอยู่เรื่อยๆเพื่อนๆตรงนี้เองนะครับความรักของน้องน้ำกับหลวงพ่อวิชาญก็ผ่านพ้นราบรื่นไปได้ด้วยดีไม่มีใครรู้ไม่มีใครจับได้ตลอดระยะเวลา3เดือน4เดือนที่ผ่านมากันเพื่อนเนื่องจากว่าฉากหน้าของหลวงพ่อวิชาญแกเป็นพระปฏิบัติดีเป็นพระที่ทำดีมาโดยตลอดชาวบ้านก็ยังเคารพและศรัทธามาปฏิบัติธรรมที่นี่กันเพื่อนแต่ฉากหลังของแกเป็นนักเย็ด7ราตรีกันเพื่อนตรงนี้เองถึงกับทำให้น้องน้ำติดงอมแงมกันเพื่อนน้องน้ำเองนะครับมาหาหลวงพ่อวิชาญแทบทุกวันกันเพื่อนทุกวันที่น้องน้ำมีเวลาว่างจะมาหาหลวงพ่อวิชาญแล้วมีอะไรกันในกุฏิของหลวงพ่อวิชาญกันเพื่อนเรียกได้ว่าเป็นความรักที่สุขงอมมากๆกันเพื่อนผัวใหม่เมียสาวก็ยังไม่ขนาดนี้กันเพื่อนเจอวิชาญลิ้นซิ่งเข้าไปน้องน้ำถึงกับตูดกระดกกันเพื่อนตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นสไตล์ของหลวงพ่อวิชาญที่ทำให้น้องน้ำตกหลุมรักกันเพื่อนบางครั้งบางคราวมีการโกรธกันงอนกันแค่หลวงพ่อวิชาญขอวิดีโอคอลแล้วแลบลิ้นเบาๆกันเพื่อนตรงนี้เองหลวงพ่อวิชาญมักจะแลบลิ้นโชว์น้องน้ำกันเพื่อนแลบลิ้นไปแลบลิ้นมาน้องน้ำก็จะแจ้นมาหากันเพื่อนเจอลิ้นหลวงพ่อวิชาญเข้าให้ใครเล่าจะไม่ติดใจกันเพื่อนแลบลิ้นเลียผ่านโทรศัพท์กันเพื่อนอะไรจะขนาดนั้นกันเพื่อนนี่คือฉายาวิชาญลิ้นซิ่งไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆกันเพื่อนลากลิ้นผ่านโทรศัพท์ให้น้องน้ำเยี่ยวกระปิบเล่นกันเพื่อนน้องน้ำเองก็รนทนไม่ไหวกันเพื่อนอยากมาหาหลวงพ่อวิชาญถึงวัดถึงกุฏิอยากให้หลวงพ่อวิชาญใช้ลิ้นสักๆลากไปตรงหว่างขากันเพื่อนตรงนี้เองใครโดนก็รู้สึกดีกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะความสัมพันธ์ของน้องน้ำกับหลวงพ่อวิชาญก็ถึงทางตันกันเพื่อนเมื่อน้องน้ำจับได้ว่าหลวงพ่อวิชาญมีใครอีกคนเข้ามาในหัวใจกันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยกลายเป็นสองหญิงหนึ่งชายกันเพื่อนมันไปกันไม่ได้จริงๆกันเพื่อนก่อนหน้านั้นเคยมีแต่น้องน้ำคนเดียวพอระยะหลังมาวิชาญเปลี่ยนไปกันเพื่อนชักจะไม่เอาใจน้องน้ำชักจะไม่ให้เงินใช้กันเพื่อนน้องน้ำเองก็เลยมีการสืบเชิงลึกรู้ว่าหลวงพ่อวิชาญมีคนใหม่กันเพื่อนเอาลิ้นสากๆไปลากด่าคนใหม่ซะแล้วกันเพื่อนสำหรับหลวงพ่อวิชาญลิ้นซิ่งลืมรถจิ๋มของน้องน้ำไปแล้วกันเพื่อนตรงนี้เองน้องน้ำก็เลยไม่พอใจกันเพื่อนมีการโทรหากันมีการเคลียร์ใจกันกันเพื่อนอยากให้หลวงพ่อวิชาญรับผิดชอบล่อกันไปตั้ง 3-4 เดือนจะไม่รับผิดชอบอะไรเลยมันก็กระไรอยู่กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับหลวงพ่อวิชาญก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้เงินเดี๋ยวจะไปตบไปแต่งหลวงพ่อวิชาญบอกว่าจะสึกกันเพื่อนจะสึกออกไปอยู่กินกับน้องน้ำกันเพื่อนน้องน้ำเองก็กระยิมยิ้มย่องคิดว่าจะได้วิชาญลิ้นซิ่งมาเป็นผัวแต่สุดท้ายท้ายสุดวิชาญไม่ทำตามสัญญากันเพื่อนหลวงพ่อวิชาญนับตัดสินใจบล็อกเบอร์น้องน้ำกันเพื่อน น้องน้ำเองติดต่อหลวงพ่อวิชาญไม่ได้กันเพื่อนตรงนี้เองทำให้น้องน้ำรู้สึกแสบดากเป็นอย่างมากโถไอ้วิชาญเลียกูมาตั้งเยอะกับบล็อกเบอร์กูลักษณะแบบนี้มันยอมไม่ได้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดน้องน้ำก็เลยนำเรื่องราวของหลวงพ่อวิชาญลิ้นซิ่งออกมาแฉกันเพื่อนเมื่อไม่ได้ดั่งใจก็เลยแฉเท่านั้นเองกันเพื่อนไม่มีอะไรมากมายกันเพื่อนตกนรกทั้งคู่กันเพื่อนคนหนึ่งก็เอากับพระส่วนพระอีกคนก็เอากับสีกากันเพื่อนแพ็คคู่รูขี้ไปลงนรกด้วยกันเถอะระหว่างน้องน้ำกับหลวงพ่อวิชาญไม่มีอะไรนอกจากนั้นกันเพื่อนทางกฎหมายเอาผิดไม่ได้แต่ทางใจตกนรกทั้งคู่กันเพื่อนแม้ว่าน้องน้ำเองนะจะออกมาบอกว่าตรงนี้เองเขาสำนึกผิดมันไม่ทันแล้วกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ผมไม่เข้าข้างใครกันเพื่อนบาปก็ว่าไปตามบาปผิดก็ว่าไปตามผิดถือว่าเรื่องนี้บาปทั้งคู่กันเพื่อนเรื่องราวนี้ไม่มีอะไรมากมายคนสองคนทำบาปแล้วออกมาแฉกันเท่านั้นเองกันเพื่อนตอนนี้เองนะครับหลวงพ่อวิชาญก็หนีเตลิดเปิดเปิงออกจากสำนักปฏิบัติธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนไม่รู้ว่าท่านไปตวัดลิ้นซิ่งอยู่ตรงไหนกันเพื่อนใครเดินผ่านไปผ่านมาระวังลิ้นของหลวงพ่อวิชาญด้วยก็แล้วกันแค่ท่านแลบลิ้นคุณก็อาจจะเสียวได้กันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของหลวงพ่อวิชาญลิ้นซิ่งกับน้องน้ำในตำนานที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนฟังหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม